สวัสดีนะคะพบกับเป้เลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็วนลูปเช่นเดิมค่ะยามที่ผลงานไม่ดีนะคะ แน่นอนว่ามันก็จะมีข่าวในแง่ลบๆของทีมนะคะ ของสโมสรออกมาให้เราได้รับชมกันเอาวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันเลยเนาะมาเริ่มต้นกันที่ร็อบดอสันจาก อี เอส พี เอ็น ก่อนนะคะ ตอนนี้ร็อบดอสันเขาบอกว่าอีริกเทนฮากเนี่ยโอ้โหกำลังต่อสู้อย่างหนักเลยเพื่อรักษาผู้เล่นคนสำคัญเอาไว้ หลังจากการพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์เขาบอกว่ามีกลุ่มในทีมผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่สะทกสะท้านแล้วนะ ผู้เล่นจำนวนหนึ่งยังคงหนุนหลังอีริกเทนฮากและทีมงานของเขา แต่ก็มีความกังวลว่าอารมณ์ภายในห้องแต่งตัวเนี่ยจะย่ำแย่ลงไปอีก ยกเว้นว่าฟอร์มของทีมเนี่ยจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ ปัญหาที่ได้รับการหยิบยกขึ้นมาเป็นการส่วนตัวของผู้เล่นบางคนก็คือ การฝึกซ้อมที่เข้มข้นเกินไปของอีริกเทนฮากนับตั้งแต่ช่วงทัวร์พรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา และรวมไปถึงกลยุทธ์ของเขาอีริกเทนฮากพยายามทำให้บรรยากาศภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นลง ด้วยการสนับสนุนผู้เล่นของเขาในที่สาธารณะ แม้ว่าผลงานของแต่ละคนจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม มีความรู้สึกจากทีมงานนะคะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยตอบสนองต่อคำวิจารณ์ได้ไม่ดี โดยเฉพาะความคิดเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์พวกเขาในที่สาธารณะ ทางด้านสกายสปอร์ตเองก็รายงานนะคะ บอกว่าอีริกเทนฮากเนี่ยตอนนี้สูญเสียห้องแต่งตัวไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจกับสไตล์การเล่น และพวกเขาก็รู้สึกว่าซ้อมหนักเกินไปและวิ่งมากเกินไประหว่างการฝึกซ้อม โดยที่ผู้เล่นรู้สึกว่าพวกเขากำลังวิ่งไปเพื่ออะไร เดลี่มิลเลอร์รายงานว่าเจดอนซันโชนะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะถูก drop ลงไปให้ฝึกซ้อมในศูนย์ของอะคาเดมี่ แต่ซันโชเองก็ได้รับการกล่าวขานว่ายังคงรักษาความฟิตของเขาเอาไว้ และฝึกซ้อมได้ราวกับสัตว์ร้ายนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า training like a beast ตามแหล่งข่าวนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะ อยากจะเห็นเจดอนซันโชกลับเข้ามาสู่ทีมสำหรับราคาของซันโชนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของสถานการณ์ของเจดอนซันโชตอนนี้ก็คือการยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะ ซึ่งตอนนี้สโมสรที่ดูจะให้ความสนใจแบบจริงจังก็น่าจะเป็นยูเวนตุส เมื่อคืนนี้นะคะ Daily Mail รายงานค่ะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลนะคะกำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆของพวกเขา ซึ่งรวมไปถึงการเซ็นสัญญากับดาบิดเดเคอาร์ที่ตอนนี้นะคะเป็นนักเตะอิสระยังไม่มีสังกัดนะ เนื่องจากว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเองกำลังรอผลการสแกนอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ของนิกโป๊ป ถ้าสมมุติข่าวนี้เป็นจริงแล้ว เดเคอาร์ ไปอยู่กับนิวคาสเซิลจริงๆนี่หืม ช้ำใจเลยนะอ่ะมาต่อกันที่ข่าวเรื่องการซื้อหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟบ้างกันละกัน อัปเดตล่าสุดนะคะ บอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็กลุ่มทุนอีเนียสเนี่ยกำลังร่างข้อสัญญานะคะในสัปดาห์หน้าเพื่อยืนยันสัดส่วนการถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมแรดคลิฟถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเซอร์จิมจะมาบริหารงานด้านฟุตบอลยังไง เราก็อยากจะให้ทีมมันดีขึ้นนะคะะรอดูกันละกัน เพื่อนๆทุกคนสามารถสนับสนุนเอด้วยการเป็นสมาชิกรายเดือนผ่าน YouTube Channel ได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะเอยังมี TikTok Facebook Twitter นะคะ ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดง ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ